ดูกล้องเหรอ
มีสองกล้องเลย
กล้องหนึ่งของลุงกระปูบ่
อืม
นี่กล้องพ่อเองบ่ เหมือนดูหนังเลย
เมื่อกี้กูปีนไปตรงนั้นกูกำลังจะกดลงมาลงกด
เจ้าอยู่ในหีเหม็นดักเหม็นดักเหม็น อะไรนะ
กูกำลังจะลงมาปิดใช่ไหม กูไป
แต่จะบอกอะไร
ก็มองเห็นมันอยู่ มันกำลังจะแบบนี้เลยรู้เขามองทำไม
มันก็หันหน้าหนี
มันชอบเป็นแบบนี้
ทำแบบ
รู้พอเขามองมันแล้วมันทำนี้ มันเบะปากแต่เขา
พ่อเองให้รอปิดเหรอ
แล้วมันก็ทำแบบนี้ด้วยเนอะ พอเขามองมองผม มันก็มองไปที่อื่นแล้วมันก็เบะปากด้วยเมื่อวาน แล้ววันนี้เรียกกูไป กูเพิ่งไปเอาเพลงมาตรงนั้นใช่ไหมอีสัตว์แม่งเอวกู ขา ขากูแม่งยิบหกแม่งโคตรสั้นอ่ะ
ปิดตรงนี้เหรอเอง ปิดตรงอันนั้น
กูจะปีนไปขึ้นตรงนั้น
เอง เขาเห็นตรงนั้นอ่ะเขาเดินมาเขาก็เห็น เขาเดินจบตรงนี้ เราไปกินน้ำเดินเพิ่ม หาแต่เอง หา เมื่อกี้เขาไปเล่นตรงนั้นแล้วเขาเดินมาพ่อเขา
ทิ้งทิ้งลองปิด หนึ่งก้อน
ทิ้งไปไหน
ฮะ
เราไปไหน
กล้องก็เป็นกล้องกล้องก็เป็นกล้องไงแล้วทำไม
เดี๋ยว
ไม่อยากยกล้อ
ไม่อยากยกล้อ
อีฝั่ง
ฟ้ามันแอกไงฟ้าแอก
ไม่อยากยกล้อ กูบอกอยู่ไม่อยากยกล้อพี่ปิง ไม่อยากยกล้อ พี่เกียรติ
ขี้เกียจเหรอ
อืม
ยืนเต็มกล้องเลย
ฟ้าฟ้าฟ้าออกไป ฟ้าออกไป
อืม
ออกไป ฟ้าออกดูนะครับจริงจริงจริงติ๊กติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักปุ๊บ
ยิงปัก บอกไม่อยาก บอล ไอ้เชี่ย
เคยจะใส่มากมากเหนื่อยยังที่ยังเจ้าล่ะ จักบอลน้ำหนักเดี๋ยวบอกว่าพี่น้องแน่กว่า
มันเปียก
ไม่อยู่มันต้องพี่เลย ตั้งพี่เลย
แต่ถ้ามันเปียกมันเจ็บขาน่ะนั่นแหละ
โอ้ย ว่าแม่ มัวมัดมัวมา
มึงไปดูดิกูติดกล้อง ไอ้เหี้ยมึงไปอยู่ตรงนี้เลยมั้ง
เอาลงเด็ก